ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นางคือทรราชผู้มักมากหรือ ปีที่สองของราชวงศ์ยาเซียนฤดูใบไม้ผลิจักรพรรดินีจยาเซียนขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการเป็นฮ่องเต้องค์ที่สองของราชวงศ์ยาเซียนและเป็นจักรพรรดินีหญิงองค์แรก รัชสมัยของจักรพรรดินีเลือดนองไปทั่วแผ่นดินสังหารผู้คนไปเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าผู้คนเหล่านี้จะเป็นนักโทษแต่การเข่นฆ่าอย่างโหดร้ายทารุณถือเป็นวิธีการที่โหดเหี้ยมทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัว จักรพรรดินีครองราชย์ได้สองวันฉายาจักรพรรดินีทรราชนี้เริ่มแพร่กระจายไปอย่างช้าๆเมื่อข่าวมาถึงพระกรรณของพระองค์เจียงหลีรับรู้ว่าราษฎรพูดถึงตัวนางอย่างไรแต่ก็หาได้สนใจไม่และมองเป็นเรื่องน่าขันเป็นจักรดินีหากไม่อาจทำให้ราษฎรเคารพได้ก็ต้องทำให้พวกเขาหวาดกลัว ฟาบาทนี่มันหลักการอะไรเพคะอวิซูเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ เจียงหลีโค้งมุมปากนำศาสตร์ที่ทำให้นางปวดหัววางทิ้งไว้บนโต๊ะทิ้งตัวพิงบัลลังก์มังกรแล้วยิ้มอย่างมีเลสไนนี่คือการการควบคุมคน การควบคุมคนอวิซูขมวดคิ้วพิจารณาคำพูดของนางอย่างถี่ถ้วน อันที่จริงแล้วนางไม่ได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับการควบคุมคนเลยอาณาจักรที่เคยอาศัยเพียงใช้โลหิตจัดการก็ได้แล้วไม่ได้ซับซ้อนถึงเพียงนั้น แต่ว่าหลักการอันเรียบง่ายเป็นจักรพรรดินีที่ดีอย่างไรดูแลราษฎรอย่างไร นางยังไม่เข้าใจถ่องแท้นัก อยากให้ราษฎรเคารพศรัทธาไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในรัชสมัยเดียวแต่ว่าความหวาดกลัวก็สามารถกดความทะเยอทะยานของพวกเหล่ากบฏไว้ได้ก่อนกระทำการใดๆให้พวกเขาได้ไตร่ตรองอีกสักพักว่าจะรับผลที่ตามมาได้หรือไม่ นางเชื่อว่าในวันที่ขึ้นครองราชย์การเข่นฆ่าผู้คนมากมายก็เพียงพอที่จะทำให้รัชสมัยนี้สงบไปชั่วขณะหนึ่งฉายาจักรพรรดินซารีตนางไม่ได้สืบสาวเอาความอะไรก็นับว่าใจกว้างแล้วหากคิดการก่อกบฏบทลงโทษคือตายสถานเดียวนี้ถึงจะทำให้สั่นสะเทือน เจียงหลีเหล่ตาเหมือนลำพองใจทำให้อวิซูที่หันกลับมามองอดไม่ได้ที่จะยิ้มเม้มปากฝ่าบาท งานในราชสำนักเหล่านี้ต้องรีบจัดการนะเพคะ อืมงานในราชสำนัก เจียงหลีกลอกตาและมองไปที่อวิซูทันใดนั้นดวงตาของนางสั่นไหวแล้วยิ้มเอ่ยอวิซูข้าคิดว่าเจ้าต้องเรียนรู้อีกมาก หาอวิซูมองไปที่นางอย่างประหลาดใจ เจียงหลีหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องเรียนรู้งานในราชสำนักกับเหล่าเสนาบดีข้าที่เป็นนายของเจ้าตอนนี้เป็นถึงจักรพรรดินีแล้วเจ้าก็ต้องทุ่มเทให้มากกว่านี้พยายามเป็นหน้าเป็นตาให้กับอาณาจักรยาเซียนของข้าห้ามมาเป็นภาระให้กับข้า อวิซูมองไปที่นางอย่างตกใจรีบส่ายหน้าทันทีและรีบเอ่ยออกมาอย่างตรงไปตรงมาฝ่าบาทหากท่านอยากพักก็ทรงพักเถิดไม่เห็นจำเป็นต้องพูดให้ข้าทำหน้าที่แทนท่านเช่นนี้เลยเพคะ เมื่อถูกรู้ทันเจียงหลีก็ไม่รู้สึกขายหน้ากลับตอบกลับด้วยเหตุผลข้างๆคูๆจิตใจและกำลังของข้าต้องมุ่งมั่นไปที่การฝึกฝนข้ายิ่งแข็งแกร่งอาณาจักรยาเซียนก็จะไม่มีใครกล้ามารุกรานภาระหน้าที่ของข้าใหญ่หลวงหนักจะให้ข้ามาสนใจแต่งานราชสำนักได้อย่างไรเล่าส่วนเจ้าเป็นคนที่ข้าไว้วางใจที่สุดการแบ่งเบาภาระหน้าที่ของเจ้านายไม่ใช่เรื่องปกติหรอกหรือเจ้าต้องรู้สึกเป็นเกียรติ ใช่ใช่ใช่นายที่ดีของข้าท่านอย่าเพิ่งตรัสอันใดไปเลยบ่าวจะตั้งใจเรียนรู้งานในราชสำนักจะช่วยแบ่งเบาภาระของท่านอย่างแน่นอนเพื่อให้ท่านฝึกฝนอย่างสบายใจ แบบนี้สิถึงจะถูกต้องเมื่อเป้าหมายบรรลุผลเจียงหลียิ้มจนดวงตาคล้ายจันเสี้ยว เพียงแต่ว่าอวิซูรอยยิ้มหายไปจากใบหน้าและขมวดคิ้วเอ่ยถามฝ่าบาทจะยอมรับและให้ราษฎรคิดว่าฝ่าบาทเป็นจักรพรรดินีทรราชนั้นหรือเพคะ จักรพรรดินีทราชก็ทรราชเพียงแค่ให้พวกเราเกรงกลัวกับพระนามนี้และใช้ชีวิตต่อไปอย่าไปคิดเรื่องพวกนั้นให้หนักสมองเลยเจียงหลีตอบแบบไม่ใส่ใจ อวิซูพยักหน้า เจียงหลีมองไปที่ศาสตร์บนโต๊ะส่ายหน้าแล้วถอดหายใจเพิ่งครองราชย์ได้เพียงสามวันทำไมถึงมีงานมากมายเพียงนี้ตอนนี้ข้าละสงสัยจริงๆว่าตอนที่ฮ่องเต้องค์ก่อนครองราชย์อยู่ละเลยทรงงานและโยนงานเหล่านี้มาให้ข้าทำคงไม่เป็นเช่นนั้นหรอกเพกช่วงที่ฮ่องเต้องค์ก่อนครองราชย์งานในราชสำนักให้นายน้อยเป็นคนจัดการอวิซูนึกขึ้นมาได้จึงรีบปิดปากตัวเองแล้วแอบมองไปที่เจียงหลี สีหน้าของนางไม่ได้เปลี่ยนไปแต่กลับทำให้หัวใจของอวิซูยิ่งรู้สึกกระวนกระวาย เพราะฉะนั้นเจ้าจะบอกว่าเขาโยนตำแหน่งฮ่องเต้ให้ข้าเพื่อทำให้เขาสบายละสิยังดีที่เจียงหลีไม่ทันฟังที่อวิซูกล่าวถึงถึงบุคคลนั้นและนางได้บิดขี้เกียจ กริยาท่าทางของนางทำให้อวิซูที่มองอย่างงงงวยเอ่ยขึ้นฝ่าบาทพระสิริโฉมของท่านยิ่งอยู่ยิ่งงดงามเพคะ เจ้าปากหวานเสียงจริงเจียงหลียิ้มมุมปาก ไปเอากระดาษเปล่าที่เขียนพระราชโองการมาให้ข้าทีเจียงหลีจู่ๆเอ่ยขึ้น เพคะอวิซูไม่ได้สงสัยอะไรหันหลังแล้วเดินจากไปและรีบไปนำกระดาษที่เขียนราชโองการมาอย่างรวดเร็ว แล้วนำมาวางไว้ตรงหน้าเจียงหลี เจียงหลียกพู่กันขึ้นเขียนตัวอักษรลงบนพระราชโองการประทับตราประทับแล้วกำชับกับอวิซูเรียบร้อยแล้วนำราชโองการนี้ไปประกาศทั่วราชอาณาจักร อวิซูนำขึ้นมาดูอย่างประหลาดใจหลังจากอ่านเนื้อความด้านในจนจบนางตกใจจนหน้าเปลี่ยนสีแล้วเอ่ยฝ่าบาทท่านจะทรงให้ค้นหาทารกเกิดใหม่เมื่อเก้าวันก่อนทั่วราชอาณาจักรหรือเพคะและให้บิดาและมารดาของเด็กพามาเมืองหลวงด้วยเรื่องอันใดเพคะ หาคนเจียงหลีตอบกลับแบบไม่ลังเล หาคนหรือเพคะอวิซูยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ดวงตาของเจียงหลีเหมือนมองไปที่ดินแดนไกลแสนไกลลู่เจี้ยกลับมาเกิดใหม่ท่านจะมาเกิดในทารกเหล่านี้หรือไม่และรอยนั้นจะติดตัวท่านตอนไปเกิดใหม่ด้วยหรือไม่ ไปเถิดไปทำตามที่ข้าสั่งอวิซูมิได้ถามต่อและนพระราชโองการออกจากตำหนักไป ไม่นานเนื้อความที่อยู่ในพระราชโองการก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วสารทิศและทุกเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรจยาเซียน แต่ทว่าข่าวนี้กลับทำให้พ่อและแม่ของเด็กจำนวนไม่น้อยต่างหวาดผวาพวกเขาไม่รู้ว่าเหตุใดจักรพรรดินีถึงสนใจในทารกชายที่เพิ่งเกิดใหม่หรือนางจะนำทารกชายที่ถูกใจนำไปเลี้ยงดูในวังหลวงและค่อยๆให้เติบโตเพื่อสนองความต้องการที่มีอาจบอกใครให้ล่วงรู้ได้ของนางเอง เจียงหลีที่สืบทอดบัลลังก์นั้นได้ใช้วิธีการเข่นฆ่าทำให้เลือดนองไปทั่วแผ่นดินและเพราะเนื้อหาในพระราชโองการนี้ก็ยิ่งทำให้ความคิดที่มีต่อราชสำนักยิ่งบานปลายไปกันใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากจักรพรรดินีทราชยังมีคำว่ามักมากเพิ่มขึ้นอีกคำโดยเฉพาะอย่ายิ่งมักมากถึงขั้นทารกชายก็ไม่ละเว้น ช่างไร้มนุษยธรรมเป็นเรื่องที่น่าสังเวชจนนึกไม่ถึงว่าจะเรื่องแบบนี้อยู่ณจวนของตระกูลหลงหลงเทียนเผิงมองเห็นความโกรธแค้นของราษฎรและได้เผยให้เห็นสีหน้าที่ดุร้ายเจียงหลีครั้งนี้ถือว่าเจ้ารนหาที่เองณสถานที่แห่งหนึ่งในซิงไห่ที่ม่านน้ำตกในเมืองแห่งความว่างเปล่าบนดวงดาว ใต้เมืองบาดาลที่กว้างใหญ่สุดลูกหลูลูกตาในตำหนักอารามงามตาที่สูงใหญ่มีบุคคลที่รูปร่างหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับชายผู้สูงศักดิ์ลู่เจียอาศัยอยู่หน้าผากของเขาย่นย่นจนสีหน้าดูไม่ได้ รอยสัญลักษณ์ที่อยู่บนกระดูกไหปลาร้าไม่ว่าเขาจะใช้วิธีใดก็ไม่สามารถลบมันออกได้เรื่องนี้หากรู้ไปถึงหูของผู้อื่นคงน่าขันจนฟันหลุดแน่นอน ชายหนุ่มที่เพียงแค่ดีดนิ้วก็ทำให้ทั้งโลกมลายหายไปได้นึกไม่ถึงว่าจะลบรอยแปลกๆนี้ออกไปไม่ได้ ดวงตาอันอันตรายคู่นั้นของเขารีลงกลางดวงตาคล้ายมีพลังทำลายร้างซึ่งหลังจากเขากลับมาเกิดใหม่ก็มีรอยนี้ปรากฏแล้ว นั่นพิสูจน์ได้ว่ารอยนี้เกี่ยวข้องกับวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของเขาใน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชาติ หากจะหาความจริงของเรื่องราวนี้คงจะต้อง บนมือที่วางเปล่าของเขามีลูกแก้วแห่งความทรงจำสีฟ้าปรากฏขึ้นความทรงจำในอดีตหลังจากที่เขาตื่นขึ้นกลับรู้สึกเหมือนแตกออกเป็นเสี่ยงๆแต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมถึงมีความรู้สึกอะไรอาวรณ์
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ